สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม ที ที Auto Ford Channel นะฮะ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Next Gen Ranger RAPTOR วี หก นะฮะ สีเทาแลมโบคันนี้นะฮะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ยี่สิบสี่ วาล์วนะฮะ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ ตัวนี้ก็จะใส่ชุดเหล็กของ Hamer รอบคันเลยนะฮะ ส่วนราคาของเจ้า RAPTOR วี หก คันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หลายคนสนใจอยู่นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะพาไปชมนะครับผมรอบๆคันนะฮะภายนอกแล้วก็ภายในนะพร้อมสเปครายละเอียดกันคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเจอกับไฟหน้าก่อนเลยเนอะเราอธิบายเรื่องไฟหน้ากันก่อนนะครับ ไฟหน้าของเจ้า RAPTOR วี หก นะครับผมก็จะมาเป็นไฟหน้าตัวท็อปเลยนะฮะจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะฮะสามารถหมุนเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะฮะปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ป้องกันไฟแยงตาคนข้างหน้านะฮะนี่ก็จะเป็นลูกแก้วอยู่สองลูกแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime นะฮะรูปตัว C แบบนี้นะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะครับอันนี้ก็จะมีให้เกือบทุกรุ่นนะฮะไฟ daytime รูปตัว C แบบนี้ นี่มันจะมีไฟดวงเล็กๆอยู่ด้านในนะฮะเงามันสะท้อนนะครับผมเดี๋ยวผมให้กล้องซูมมาทีหลังเนอะ ไฟดวงนี้ก็จะติดก็ต่อเมื่อเราหมุนเลี้ยวพวงมาลัยนะฮะในความเร็วที่ต่ำนะฮะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับผมหมุนเลี้ยวข้างซ้ายไฟดวงนี้ก็จะติดข้างซ้ายนะช่วยในเรื่องของอะไรนะครับช่วยในเรื่องของการเปิดมุมอับให้กับสายตาในเวลาที่เราขับรถกลางคืนในที่มืดๆนะครับผม แล้วก็ด้านหน้านะฮะชุดกระจังหน้านะครับผมอันนี้ก็จะติดรถมาอยู่แล้วนะฮะอันนี้จะเป็นชุดกระจังหน้าของ Raptor แท้ๆเลยนะฮะนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับผมสีดำด้านแบบนี้เลยนะฮะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีที่ฉีดน้ำมาให้ด้วยนะฮะสำหรับกล้องหน้านะฮะอ่าตัวนี้เราก็ฝุ่นจับกล้องหน้าก็ฉีดน้ำได้เลยนะฮะ ส่วนด้านบนฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงของเจ้า Raptor นะฮะก็จะมีจมูกของมันด้วยนะฮะนี่มีอยู่สองข้างนะครับผมจมูกของมันก็ช่วยระบายอากาศนะครับอันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยสำหรับจมูกของเจ้า Raptor นะฮะ มาถึงไฮไลท์ด้านหน้านะฮะตัวนี้ก็จะเป็นกันชนหน้านี่นะฮะ King Series ของ Hamer นะฮะจะเป็นกันชนเหล็กแบบนี้เลยนะฮะมีไฟ แอล อี ดี นะฮะนี่ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ติดมากับกันชนนะฮะ ไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกนะฮะตัวนี้ก็มีมาให้ติดรถมาอยู่แล้วนะฮะของเดิมนะฮะตัวนี้เราก็ใส่ได้ปกตินะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมอยู่ให้ครบนะครับผมสำหรับเจ้า Raptor ถึงแม้เราเปลี่ยนกันชนไปแล้วเซ็นเซอร์ต่างๆก็ทำงานปกตินะฮะนี่นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีสี่จุดนะครับผมด้านข้างก็มีนะฮะ กล่องควบคุมความเร็ว Stop and Go นะฮะก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผมไม่ได้ตัดออกไปไหนนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ กันชน Hamer หนาๆโหดๆดุๆแบบนี้เลยนะฮะ เรามาดูด้านข้างของเจ้า Raptor กันบ้าง ด้านข้างก็จะเจอกับคิ้วล้อสีดำด้านแบบนี้เลยนะฮะ จะเป็นคิ้วล้อที่ยื่นออกมาจากตัวรถนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้พอดีกับล้อนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้แล้วก็มีครีบด้านข้างครับครีบด้านข้างก็สามารถช่วยระบายอากาศนะครับผม ได้จริงเลยนะฮะเพราะเจาะรูออกมาจริงๆเลยไม่ได้แปะไว้เฉยๆนะฮะเรามาดูล้อของเจ้า Raptor กันบ้างนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นล้อ Forged ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ให้ความเบาความแข็งแรงนะฮะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich นะครับผมเป็นยาง All Terrain นะครับผมก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะฮะ ดิสเบรกนะครับผมจะมีให้ทั้งหมด สี่ ล้อนะฮะมาพร้อมกับโช้ค Fox นะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาโช้ค Fox ด้านหน้าของเจ้า Raptor นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะหลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับผมอ่าอันนี้ถ่ายให้ดูกันจะๆเลย ปีกนกนะครับด้านในนะฮะจะเป็นปีกนกขึ้นรูปนะฮะจะเป็นปีกนก Ford นะครับผมไม่มีรอยต่อเลยนะฮะให้ความแข็งแรงน้ำหนักเบานะฮะ กระจกมองข้างของเจ้า Raptor นะฮะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะจะเป็นสีเทาแลมโบแบบนี้มีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะมีกล้องอยู่ใต้กระจกนะซึ่งเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะมีไฟส่องสว่างด้านล่างด้วยนะฮะส่วนในตัวของกระจกนะครับก็จะมี blind spot อยู่ด้วยนะฮะก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะครับผมรถข้างๆ หรือรถตามหลังมาอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่นะฮะกระจกของ Ford ทุกรุ่นนะฮะมันก็จะสามารถนี่ ปรับหักไปข้างหน้าได้นะฮะโดยที่ไม่ทำให้ตัวกระจกเสียนะฮะฟิล์มเซรามิกนะฮะกันสาดด้านบนนะครับตัวนี้เราติดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เป็นของแถมพื้นฐานนะครับผมซื้อรถกับเซลทีเซลทีก็ติดให้รอบคันอยู่แล้วนะฮะด้านท้ายที่เราใส่เพิ่มไปให้ลูกค้านะครับผมก็จะเป็น roll bar ของ Hamer นะครับผมเป็นรุ่น Night Fury นะครับผมโลโก้ Hamer ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับจะเป็น roll bar แขนยาวแบบนี้เลยนะฮะใช้งานได้จริงนะครับผมนี่เหล็กหนาแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเบรกให้ดูนะฮะว่าการทำงานของไฟเบรก ด้านหลังมันทำงานยังไงนะบนตัว roll bar แล้วก็ไฟเบรกด้านหลังนะฮะเดี๋ยวผมการทำงานของไฟเบรกนะฮะ ก็จะทำงานแบบนี้เลยนะเวลาเราเหยียบเบรกก็จะประมาณนี้นะครับ สติกเกอร์ด้านข้างนะครับตัวนี้เราติดเพิ่มให้ลูกค้าไปนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นธรรมดานะฮะมันจะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับผมอันนี้เราก็ติดสติกเกอร์แบบนี้ไปให้ลูกค้าด้วยนะฮะ ไฟท้ายของเจ้า Raptor นะฮะก็จะเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะมีนี่ครับเรดาร์ blind spot อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับผมส่งไปที่กระจกด้านข้างนะฮะฝาท้ายของเขาก็จะเป็นแบบผ่อนแรงนะฮะ Easy Lift นะครับผมนี่เบามือแบบนี้เลยนะฮะ เปิดปิดง่ายได้ด้วยมือเดียวนะฮะโลโก้ Ford ของ Raptor จะเป็นสีดำนะฮะมีกล้องมองหลังแบบนี้มาให้ด้วยนะฮะ คำว่า Raptor ด้านหลังนะครับผมเป็นอะคริลิกนะครับติดมาจากโรงงานเลยนะฮะบ่งบอกให้รู้เลยนะฮะว่าเป็น Raptor แท้แน่นอนนะฮะแล้วก็คำว่า Ranger ด้านล่างนะครับผมนี่อันนี้ปั๊มลงบนฝากระโปรงเลยนะฮะคำว่า Ranger นะครับผมด้านล่างนะฮะก็มีอยู่ในกระบะ Ford ทุกรุ่นนะฮะนี่ ตัวปั๊มแบบนี้นะฮะกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะฮะลูกค้าต้องการแบบชุดเหล็กเนอะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก Hamer รอบคันนะฮะกันชนท้ายก็เป็นของ Hamer นะฮะรุ่น Nova Series นะครับผมก็จะมีห่วงลากจูงโอเมก้าสีแดงนะฮะให้สองห่วงนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นห่วงลากจูงเหมือนกันนะฮะอันนี้ติดมาจากโรงงานนะฮะ เจ้า วี หก นะครับผมลองสังเกตดีๆนะฮะมันจะต่างจากเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะมันจะเป็นท่อคู่สองท่อแบบนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นช่วงล่างด้านหลังของเจ้า Raptor วี หก นะครับ จะมาพร้อมกับหวัดลิงก์และเหล็กกันโคลงนะฮะพร้อมด้วยโช้คอัพของ Fox นะครับผม นี่ให้ feeling การขับขี่ที่นุ่มนวลนะฮะ ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยช่วงล่างด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในตัวรถของเจ้า Raptor กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวตามผมไปดูภายในกันเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยวพามาชมภายในนะไฟในภายในนะเปิดมาเจอไฟ ambient light เลยนะฮะเป็นสีส้มนะฮะนี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมประตูนะครับฝั่งคนขับนะฮะก็จะเป็นควบคุมกระจกต่างๆแล้วก็ประตูนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดเปิดปิดล็อกประตูนะฮะ เปิดปิดฝาถังน้ำมันก็ตรงนี้ด้วยนะฮะนี่เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่างด้านหน้านะฮะนี่ก็จะมีมาให้นะครับผม ตรงนี้ จะเป็นปรับความสว่างของหน้าจอภายในห้องโดยสารนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นแอร์นะฮะ two-tone ด้วยสีส้มแบบนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วแบบนี้เลยนะฮะ สามารถเปิดปิดได้พวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทางนะฮะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับสิ่งอำนวยความสะดวกได้ที่พวงมาลัยเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก cruise control นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะสั่งงานด้วยเสียงด้วยภาษาไทยด้วยนะฮะนี่อันนี้นี่สั่งงานด้วยเสียง ภาษาไทยนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้นะฮะจะเป็น ปุ่มควบคุมนะฮะ หน้าจอฝั่งคนขับนะครับผมนี่มีโหมดปรับเสียงท่อด้วยนะฮะนี่นะฮะปรับได้สี่โหมดนะสำหรับเจ้า Raptor วี หก นะฮะ Raptor ดีเซลไม่มีนะฮะจะมีเฉพาะ เครื่องยนต์ วี หก เบนซินเท่านั้นนะฮะในการปรับเสียงท่อนะฮะ แล้วก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะฮะนี่เห็นกันไหมเอ่ยอันนี้จะเป็น Paddle Shift นะครับ เจ้า Raptor ก็มีมาให้ด้วยนะฮะ จอกลางก็จะเป็นจอขนาด สิบสอง นิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะฮะกระจก มองหลังก็จะเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัตินะฮะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ด้วยนะฮะ ก็ด้านล่างนะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์ต่างๆนะฮะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ e-shifter นะฮะจะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเกียร์ตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะสามารถถอยจอดขนาบข้างเข้าซองได้หมดนะฮะ เกียร์ตัวนี้เขาเจ๋งจริงๆนะฮะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ นี่นะฮะโหมดการขับขี่มีให้ทั้งหมดเจ็ดโหมดนะฮะ ปรับได้เลยนะฮะแล้วก็ขับสองขับสี่ตัวนี้ก็สามารถเลือกปรับกันได้นะฮะ โหมดป้องกันการลื่นไถลตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะฮะ อันนี้ เป็นโหมด ไต่เขาไต่หินนะฮะถ้าเรากดตรงนี้นะฮะภาพมันก็จะขึ้นไปที่หน้าจอนะครับนี่หน้าจอกลางแบบนี้เลยนะฮะ
สวิตช์ที่อยู่บนเพดานนะมันมีไว้ทำอะไรนะครับมันมีไว้ปิดเปิดอุปกรณ์เสริมที่อยู่ภายนอกรถยนต์นะที่เราต่อเพิ่มเข้าไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกไฟสปอตไลท์นะฮะหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะฮะ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้สิบทิศทางนะฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ two-tone สีส้มๆแบบนี้มีปักคำว่า Raptor ตรงพนักพิงด้วยนะฮะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะฮะ หน้าตาแบบนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นห้องผู้โดยสารตอนหลังนะฮะ นี่อันนี้ก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยนะฮะพอร์ต ยู เอส บี Type A Type C นะครับผมมีมาให้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะอันนี้ช่องต่อไฟนะครับผม สองร้อยสามสิบโวลต์นะฮะตัวนี้มีมาให้เลยนะครับเสียบปลั๊กไฟได้เลยนะฮะ
หน้าตาโดยรวมภายในห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะฮะ
กุญแจของเจ้า Raptor นะฮะก็จะเป็นแบบ Smart Keyless นะฮะถ้าเกิดมีกุญแจติดอยู่กับตัวนะฮะเราสามารถ กดเปิดล็อกปิดล็อกได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้นะฮะถ้าเกิดเราอยากจะล็อกรถนะฮะเราก็แค่ใช้มือแตะแค่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะรถก็จะล็อกแล้วนะฮะจะเป็นแบบนี้เลยถ้าเกิดเราอยากจะเปิดนะฮะเราก็แค่ใช้มือล้วงเข้าไปตรงนี้นะฮะ นี่ฮะรถก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมรอบๆคันนะฮะ Raptor วี หก คันนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับสนใจ Raptor วี หก นะฮะหรือว่า Ford รุ่นอื่นๆนะครับก็ติดต่อเซลล์ ที ที มาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะถามเรื่องโปรโมชั่นนะฮะถามเรื่องสเปคของรถนะฮะชุดแต่งนะฮะ ทักเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ด้านล่างนะฮะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ช่วงท้ายคลิปนะครับผมผมจะพามาชมโหมดท่อของเจ้า Raptor วี หก กันฮะ มีโหมดเงียบนะฮะ โหมดปกติ โหมดสปอร์ตนะฮะที่จะให้ความดุดันเพิ่มขึ้นมาหน่อย อ่า แล้วก็โหมดบาฮานะฮะซึ่งเป็นโหมดโหดสุดแล้วเสียงท่อก็จะดังสุดแล้วครับสำหรับโหมดบาฮานะฮะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากโหมดแรกกันก่อนเลย โหมดแรกก็จะเป็นโหมดเงียบนะฮะ ผมจะเร่งอยู่ที่ สองพัน รอบนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โหมดที่สองนะฮะ จะเป็นโหมดปกตินะครับ นี่นะฮะ สองพัน รอบเช่นกันนะครับผม อ่า ต่อด้วยโหมดที่สามจะเป็นโหมดสปอร์ตนะฮะ นี่นะฮะ นี่ แล้วก็โหมดที่สี่นะฮะ จะเป็นโหมดบาฮานะฮะ สองพัน รอบนะไม่เกินนะ นี่นะฮะ จะประมาณนี้นะครับผม